รบทมิน อ้าวไปไหนอะ สร้อยลูกปัดหนึ่งรอบ เรียบร้อยอืมมาดิครับ ดูเดี๋ยว cooldown เลย <laughs> ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นั่นเองนะครับคลิปนี้เนื่องจากว่ามีน้องแชทเข้ามาส่วนตัวนะฮะบอกว่าอยากดูพี่ต้อทำคิซารุสาย critical หน่อยนะครับผมคริแล้วแบบเด้ง skill อะไรประมาณนี้นะครับก็จัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าผมไม่มีเหรียญชิริวนะฮะก็คือมันต้องมีชิริวที่เป็นอีเวนต์นะครับผมผมเลยใช้จินเบแทนซึ่งต่างกันเยอะไหมก็เยอะนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นจินเบมันจะย่น สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออถ้าติด critical แต่ว่าถ้าเป็นชิริวเนี่ยรู้สึกจะย่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมใส่สองเหรียญนะฮะก็จะย่นทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม track ไม่ได้เลยนะทีนี้ครับผมตอนแรกก็ไปลองมาหลายเหรียญนะเอ๊ะเหรียญไหนดีวะเนี่ยผมปรากฏเออว่ะเอางี้ดีกว่านะครับผมก็เลยใช้เป็นเหรียญวิสตาแทนนะฮะก็คือเมื่อคิวได้นะครับผมจะ critical เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดเราคิวได้ก่อนนะฮะ critical เนี่ยติดแน่นอนนะครับผมแล้วถ้าออก skill ไปเนี่ยมันจะสามารถเอ่อได้ passive ตรงนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่งั้นจะต้องมาลุ้นไงว่าติดหรือเปล่าเออ skill รัวก็จริงแต่บางทีมันก็ไม่ติดอ่ะแล้วก็ op ผมไม่ค่อยมีนะฮะก็คือใส่ damage ไปแค่นี้นะครับผมแล้วก็ใส่ critical เพิ่มไปอีกหน่อยนึงนะครับอีกประมาณเอ่อเกือบเจ็ดสิบนะฮะไม่แน่ใจถึงว่าประมาณเกือบเจ็ดสิบนะครับก็ ห้าจุดเจ็ดแปด นะฮะ ก็นั่นแหละครับผมก็ผลเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปละกัน เอาละครับผมคลิปนี้กลับมาเล่นคิสรุอีกหนึ่งรอบนะฮะแต่เป็นสาย critical กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวน้องอยากดูจัดให้นะฮะลองไปเล่นมาแล้วล่ะก็ต้องคิวก่อนนะเหรียญผมที่ใช้อะนะเสียดายไม่มีชิริวถ้ามีชิริว cooldown เร็วมากนะครับผมไม่มีชิริวเล่นยากนิดนึงฮะมันจะช้านิดนึง อืมแต่ถือว่าเห็นได้อยู่อืม ไม่ไงสร้อยลูกบาศก์ฆ่าไปแล้วหนึ่งอือ โอเคเรามีคีอยู่นะตอนนี้ไอ้คีอืมเรียบร้อย อันนี้ไม่เกี่ยวขี้ <laughs> เพิ่มอีกน้อยเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สร้อยลูกปัดโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะฮะเห็นไหม cooldown เร็วนะครับผมอืมอืมอันนี้อันนี้ ตีอีไม่โดน อิสลุนี่ย่นเร็วนะฮะตีทีเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับผมติดขี้ ต้องติดขี้แบบต้องคิวบ่อยๆนะฮะ อืม โอเค เวลาสังเกตติดคีมันจะขึ้นเป็นเหมือนเครื่องหมายนะครับผมที่เป็นแบบว่าเครื่องหมายเอ่อเขาเรียกอะไรนะแบบติดคีอ่ะอืมเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อืมเรียบร้อยโอ้นี่ไม่ติดว่ะถ้าอย่างเงี้ยไม่ติดนะครับผมถ้าขึ้นตัวเลขเดี๋ยวไม่ติดนี่ต้องขึ้นแบบไอ้ที่แบบอะไรเขาเรียกว่าเครื่องหมายแบบไอ้นี่ด้วยนะ แบบข้อความด้วยนะครับผมเราสังเกตง่ายๆ อืมเอาโถไม่โดนถ้าโดนนี่อาจจะ cooldown ได้ อืม นี่กะเหรอเรียบร้อย นะครับตอนนี้เรามีคีย์อยู่นะเรามีคีย์อยู่ อืมอืมเรียบร้อย cooldown เร็วมาก เอ้าโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> สร้อยลูกปัดนะอุ้ย อ๋อล้มนะตอนนี้มีคีอยู่ต้องรีบต้องรีบตี <laughs> ต้องรีบตีอุ้ยอุ้ย โอ้ยนี่มันตีเรานะฮะมันตีบูด้วย อืมผมไม่ติดคีมันช้านะครับผม เออเรียบร้อยโอ้โหนี่ไงนี่ไงเออมาดิติดคีนะฆ่าได้ โอ้โหหลบ ทำมินไปทีหนึ่งสวย เฮ้ยเฮ้ยไรเฮ้ยไรอืมซอยลูกปากคุณดูเร็ววะเร็วโคตรเร็วนะโดนหลายตัวด้วยนะเนี่ยครูดาวเลยนะครับผม อืมสร้อยลูกปัดอีกไม่ได้สร้อยลูกปัดถี่เกิน อืมถี่เกินนี่ใช้ทิ้งใช้ขว้างเอาไปโดโดนหมัดตรงไอ้นี่ <laughs> โดนหมัดตรงจนได้นะฮะโอเคเกิดใหม่ไม่ได้แล้วนะครับผมสามสิบวิเดี๋ยวแพ้ไม่ใช่แล้ว ไอ้ดิกะทันปะวะ อืมอูรุสช็อกไปทีหนึ่งโอ้ แพ้ได้เอาแพ้ได้นะ วาร์ปมาก็เสร็จผมสิครับ อืมตัวนี้ไม่มีนะฮะตัวนี้ไม่มีสายคีนะบอกก่อน <laughs> แต่เหรียญมันน่าสนใจนะเดี๋ยวลองไปเล่นแบบกับตัวอื่นนะเผื่อติดคลีมันจะแรงนะครับผม เขาไม่วิ่งละง่ายๆอืม โอ้ยเกือบโอเคจบไปแต้มหมื่นเลยนะโอ้ใช้ได้อยู่โอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับผมเป็น gameplay ต่อไปนะฮะอยู่ด่านมารินฟอร์ดกันบ้างนะครับผม อันดับแรกต้อง kill ให้ได้ก่อนเพราะว่าเหรียญมันต้องฆ่าได้นะฮะ critical ถึงจะขึ้น <laughs> ถ้าตีธรรมดาเข้าไปผมว่าคีไม่ค่อยออกนะครับ อืมใส่คีเจ็ดสิบก็ไม่ช่วยนะ โอเค ต้องคิวให้ได้ก่อนนี่อ่ะโดนไปก่อน อืมซอยลูกปัด ยังฆ่าไม่ได้ตอนนี้อืม เดี๋ยวฆ่าคิดทะลุตัวนี้แหละฆ่าแม่งก่อน อืมอืมล้มดอททำไมเออแต่ติดขี้อยู่นะเนี่ยเมื่อกี้คุณเห็นไหม มันคือเครื่องหมายคำพูดนะฮะไม่ใช่เครื่องหมายคำพูดขอไปนี่ไงเรียบร้อยอันนี้ไม่ติดเลย <laughs> ผมมองทันอยู่นะ อืม โอเค ไปไหนน้องงูจ๋าน้องงูจ๋าขอ skill ให้พี่นิดนึงอืมเรียบร้อยขี่ไม่ค่อยออกเลยวะ <laughs> อืมเอ้ยโอเค ดักรอก่อน บุกไปได้นะฮะเกมจบไว โอเค ขี่จะหมดแล้วพี่ คาก่อน อืมอืม ไปไงเร็วเร็วอืมเรียบร้อย มาตายอยู่ไอ้น้อง ไปไหนอืมเก็บได้เรียบร้อยคิวได้ อืมอ้าวแม่งล้มอีก โอ้โหงี้ช้าเลย เรียบร้อยอ้ายอืมมาแล้วรุจิเรียบร้อยฮะพยายามคิวให้ได้ก่อน skill มาช้า skill มาช้า อุ้ยซอยอืม ซอยลูกปัดยังไม่มา skill โอ้โห อย่า skill อย่าอย่ายุ่งกับฉันโอ้โหแม่ง skill ย่นผม อย่าหลบทมินหลบทมิน อ้าวไปไหนอะ ซอยลูกปัดหนึ่งรอบ คุณดูดิเร็วว่ะโดนหลายตัวนะเมื่อกี้ ขอแค่ติดเคลียร์ อืมสวยมาดิอืมไม่ตาย เรียบร้อยอะ ใครตัวนี้ใคร ซอยลูกปัดไปทีนึง แต่จะติดขี้อยู่ได้อยู่ อืมนี่เก็บอีกหนึ่งตัวเลี้ยงไว้ แทงหน้าไปที อืม โอ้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 เรียบร้อยครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะ เอาแล้วครับผมมาในด่านมารีนฟอร์ดทมิน <laughs> เหรียญนี้เงื่อนไขฆ่าก่อนนะครับ แต่ถามว่า เอ่อน่าเล่นไหมนะส่วนตัวนะผมว่าแม่งเฉยๆว่ะ <laughs> เออเล่นยากนิดนึงนะ ดอทมินไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องหาตัวคิวก่อนเอาริกะปัด ระวังระวังสร้อยลูกปัดไปทีเรียบร้อยอะแตก อืมไปเคลียร์อะไรนะน้อง ไม่ไม่เนี่ยนะติดขี้อยู่นะเมื่อกี้จะขึ้นแบบเป็นกรอบคำพูดนะฮะ ไอเซเฟอร์ไม่ใช่เซเฟอร์แซทเทิร์นมานี่ อืมได้อยู่ มาดิ ทำไมอุรุช็อกทำไมอุรุช็อกทำไม โอเคเราไม่มีคีย์แล้วนะต้องคิวได้หนึ่งตัวนะครับผม ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ อืมเรียบร้อย ไม่ไงเก็บอีกหนึ่ง พยายามคิวให้ได้ครับพยายามคิวให้ได้เรียบร้อยอู้ติดคีย์หมดเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ตีรัวนะอย่างว่า อ้าวศัตรูหาย อย่างนี้ช้าเลยอย่างนี้ครูดาวช้ามากนะ โอเคถอยมาก่อนไม่ได้วะตัวเยอะเกินกราฟสวัสดีครับ อ้าวแม่งหลบไม่ได้ แย่แล้วไม่มีคี อืมเรียบร้อยแตก อืม อุ้ยโดนต่อยเกือบตาย โอ้ตอนนี้แบบว่า skill ช้าเกิน ถอยก่อน คียังมีอยู่นะเดี๋ยวเราคิวสักตัวหนึ่งก่อนโอ้มีอาคาได้ได้อยู่ได้อยู่ อืมไม่ตายว่ะ แรงด้วยอาคาแรง อาคามันแรง เออมาดิ นี่ไงโหติด ฆ่าใครไม่ได้แล้วตอนนี้จังหวะดอทเมนลาก่อนเรียบร้อยฮะโอ้ไปโดนธงนั้นด้วยนะ โหดึงเสร็จอย่างนี้ เรียบร้อยอืมมาดิครับ คุณดูเดี๋ยว cooldown เลย <laughs> cooldown เร็วเกินกดไปทีนึงอืมอ้าวได้อีกอืม โอ้โดนไม่เต็มนะโดนไม่เต็ม นี่ไง โหล้มว่ะ เออสวย เนี่ยครับ cooldown เร็วโอเคจบไปฮะ แต้มเกือบหมื่นนะโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาแล้วก็มา gameplay สุดท้ายนะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมคิดรู้ใส่คิ น่าทำไหมก็ลองดูกันนี้ <laughs> หรือว่าเบื่อแล้วนะฮะเบื่อแนวทางเก่าๆอะไรประมาณนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผม อืม ผูดเอาไม่ทันวะ เสียกลางไหม อืมเฮ้ย โหไม่โดนได้ไงวะพี่นึกว่าคิดจะรู้ฝั่งนู้น เออ ยังฆ่าใครไม่ได้เลยอืมเรียบร้อยครับผม ตีจนตายฮะ โอ้ยน้ำแข็งไอเวน เดี๋ยวเราหาตัวคิวกัน ไม่ไหววะ skill มาช้า ต้องทำ damage เท่านั้นอืมนี่ไง โอเคเดี๋ยวรอ skill หนึ่งอีกนิดนึง มันก็เล่นคล้ายๆเดิมนะฮะแต่มันจะเร็วกว่าเดิมนิดหนึ่งฮะถ้าที่ผมสังเกตนะ โอเคอ่ะเรียบร้อย อืมสวยโดนหลายตัว เออมาดิงูมาดิ โอ้โหแม่งโดนจังหวะสาม <laughs> เรียบร้อยโอ้ไม่ติดคีเลยว่ะ จริงๆมันติดยากกันนะฮะเกมเนี้ยคีมันค่อนข้างออกยาก ตีสามทีสี่ทีเพิ่งออก เนี่ยไม่ออกเลย สวยเรียบร้อย มา น้องงูอ่ะน้องงู ระวังนิกะนะนิกะเยอะว่ะฆ่ายากอีกแล้ว <laughs> แล้วงูได้เสร็จเราเรียบร้อยดีครับอย่างนี้อืมสวย ตายอีกแล้วน้องงู สวยสวยสวย คุสัน ดอทมิน โอ้โหล้ม มันขัดขวางมันขัดขวางการจับกลุ่มอืม เออสร้อยลูกปัดขี้ไม่ออกเลยนะเมื่อกี้ถ้าไม่ออกมันมันมันได้น้อยครับคูลดาวช้า อืมโอเค น้องงูทำไร โอ้โหเกือบตายน้องงูติดบูท เรียบร้อย ไม่โดนล้ม น้องงูไม่ใช่ค่ายง่ายนะเหรียญนี้ ปกติผมลูดน้องงูทีเดียวตายนะถ้าเป็นเหรียญทั่วไป อาจจะใช้ damage น้อยด้วย โอ้โหติดขี้ อืมไม่โดน อ้าวเสียกลางนะเนี่ย โอ้โหโดนหมัดตรงอีกแล้ว เรียบร้อยอ้าวดึงได้นะฮะโอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับก็ทำให้ตามที่ขอแล้วนะลองพบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ